ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Bayonetta EP ที่ 13 บทที่ 13 คุณธรรมเอกแห่งความรอบคอบ Start Mission เลย มาต่อจาก EP ที่แล้ว อยู่กลางทะเลอยู่เลย เฮ้ย มาแล้วพระเอก ไปกันเถอะ รู้สึกว่าจะไม่ได้ไปง่ายๆซะแล้ว แม่จ๋า แม่จ๋า
It's okay, little one.
ไม่เป็นไร เจ้าตัวน้อย
I'll be right back.
เดี๋ยวฉันกลับมา แม่จ๋า แม่จ๋า ตัวอะไรกันเนี่ย
ผู้หญิงคนนั้นหนีไปเร็วจริงๆ ทำให้ข้านึกได้ว่าทำไมเราต้องพึ่งพาความไม่แน่นอนของมนุษย์ เป็นบทเรียนที่มีค่าแต่มันไม่ใช่เป้าหมายของข้า ข้ามาที่นี่เพื่อประเมินเจ้า และตัดสินว่าเจ้าสมควรได้รับบทบาทในการคืนชีพของท่านผู้สร้างจูบิเลียสหรือไม่
Ugh.
เฮ้ย
Another talkative
เจอตัวช่างพูดอีกแล้ว
I don't think I've got time to entertain your blather.
ฉันไม่มีเวลามา ฟังคำพูดไร้สาระของแกหรอกนะ
I'd much rather hear it straight from your boss.
ฉันอยาก ได้ยิน จากเจ้านายของแกโดยตรงเลยมากกว่า
ฮ่อเจ้าพูดถึงเจ้านายงั้นหรือ การฟื้นคืนชีพมา500 ปีก่อนต้องล้มเหลว ด้วยความไร้ความสามารถของพวกมนุษย์ ทำให้เราไม่สามารถคืนชีพท่านผู้สร้างได้ อย่างไรก็ตามข้าต้องขอบคุณเซสำหรับการล่าแม่มดของเขา แรงกระตุ้นนั่นกวาดล้างเผ่าร้ายหนึ่งจากผืนโลกนี้
The witch hunts.
การล่าแม่มดงั้นเหรอ
ด้วยความพยายามของเขาเมืองนี้กลายเป็นแหล่งพลัง และเราได้ตั้งฐานที่มั่นพอจะวางแผนคืนชีพท่านผู้สร้าง ที่เหลือก็แค่ปลุกดวงตาข้างซ้ายให้ตื่นและรวมดวงตาแห่งโลกให้เป็นหนึ่ง
โอ้ย มาดิ เนี่ย มันเป็นฉากแบบไอตอนที่ผมเล่นตอนที่สู้กับชอนบนดาดฟ้าได้เลยอะที่มันเป็นไอแสงขาวๆแบบเนี้ย ผมหาวิธีแก้แล้วมันหาไม่ได้วะไม่รู้เกิดจากอะไร ก็ขออภัยคนดูด้วยแล้วกันนะครับ แต่มันเป็นแค่บางฉากเฉพาะที่มีฉากแบบเนี้ย ไปดิมึงต้องไปตีอะไรต้องไปตีมันตรงจุดนั้นน่ะแน่ๆเลย นี่ไง ฟาดฟาด เรียบร้อยหนึ่งจุด มาอีกหนึ่งจุดไปมึงอะ โอ้โหเต็ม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 เลย ใครไหน เฮ้ยเฮ้ย อือหือ อืม ไหนดูดิทางไหน ทางนี้ เออ เออเอาดิเอาดิ ฟาดฟาดเรียบร้อยอีกหนึ่งขาไป เดี๋ยวนี้ ฟาดดิไปไหนไปไหน เรียบร้อย โดนซะมึง หมายดิเป็นตัวอะไรครั้งนี้ แมงมุมเหรอ แมงมุม เจอกันหน่อยดิ มา มึงจะหนีไปไหน อ่ะแล้ว อ่ะล่อไปทางนี้เออ เอ้า โอ้ยโอ้ย อือหือ มา แล้วแม่งเป็นแสงนี้ผมยิ่งมองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ อีกแล้ว อ่ะมา ฟาด มันบอกให้กดย้ำๆใช่ป่ะ อันนี้ ไป อยู่อย่างว่านอนสอนง่ายหน่อยดิ โดน ชาร์จ ฟาดหน้าได้แล้วสินะมา อะไรกะ โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบ เกือบ เกือบ โดด ขึ้นมาขึ้นมาดิ เออ ให้มันได้อย่างงี้ นี่แน่ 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 นี่ หลบได้ โอ้ย หลบอีก ฟาด ฟาด ฟาดอีก ก็หลบอีก ตีฟรีบอกเลย อะไรอีกล่ะครับ ไม่เอ้ย เฮ้ย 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 เอ้ย ไม่โดน ไหน ขึ้นมาดี ขึ้นมาดี ขึ้นมา เออ นี่แน่ ตี ตี จิ้ม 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 เอ้ย ได้อีกแล้วครับ ปะ เดี๋ยวจะพามึงไปทัวร์เอง ว่ายไป อย่าขัดขืน ต่อย ต่อย อย่าพยศ อย่าพยศจ้า เชื่อฟังนะหนู เคก หัว โดนไปอีกทีนึง งับหน้าเรียบร้อย น่าจะอีกเฟสหนึ่งไหม เออ น่าจะใช่นะ ผมว่าเลือดมันยังเหลืออยู่เมื่อกี้ ไปไหนกันทีนี้ เฮ้ย เฮ้ย น้ำวนเหรอ โอเคปะ เฮ้ย ฮึบฮึบ อะไรอะ อะไรวะนี่ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย อะไรอะ ต้องหลบเหรอ ฮึบ เอ้ย ก็เนี่ยผมหลบแล้วนะ เอ้ย ไม่ได้ว่ะ โดนเต็มเลย แม่งเอ้ย มาแล้ว กูเข้ามาถึงตัวมึงแล้ว อ้าว ยังอีก เฮ้ย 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 โดนแดกเฉย เออ อ่ะ เข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป แหลกเข้าไปเลือดอะ โดนไปเยอะมากอะ มันจะตายแล้ว ก็แค่นี้ ผมว่าผมได้แรงกากแน่เลย มาได้เวลาปิดฉากมึงแล้ว เรียบร้อยติดใยแมงมุมของ เจบาโย แยะลุงขย่ำอ่ะ ผมโคตรเกลียดแมงมุมเลย ดับอนาถไปอีกหนึ่งตัว
I have no idea why you would want this stone.
ไม่ เข้าใจเลยจริงๆ ว่าอยากได้หินก้อนนี้ไปทำไม
Absolutely terrible.
มันดูไม่เข้ากับตัวแกเลย
Much too flashy.
มันดูฉุดฉาดเกินไปหน่อยนะ
หินงั้นเหรอ เจ้าคิดว่านี่มันเรื่องของหินไร้ค่าก้อนหนึ่งงั้นหรือ <laughs> ขอให้ท่านผู้สร้างจูบิเลียสอวยพรแก่เจ้า <laughs>
แม่งบ้าไปเลยขำบ้าไปเลยทีนี้ โอ้ภาพเละไปหมด อันนี้ยังไม่ถึงเครื่องอีกเหรอ
Welcome aboard, Cheshire.
ยินดีต้อนรับเชเชีย
Fucking hell!
โอ้ชิบหายเฮ้ย แม่จ๋า
I told you I'd be right back.
ฉันบอกแล้วไงว่าจะกลับมาน่ะ
Shouldn't you be,
ไม่ใช่ว่าเธอควรเป็นคน บังคับ ยานนี่หรอกเหรอ
flying this thing? I'm a bit occupied
พอดีว่าตอนนี้ฉันไม่ว่างนะ
Oh.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Well, so much for the subtle approach.
เอาละ เท่านี้ก็เพียงพอสำหรับ แนวทางที่ละเอียดอ่อน
We might as well have speakers on this thing blaring Ride of the fucking Valkyries.
เปิดลำโพงให้ ดังแล้วเปิดเพลง Light of the Valkyrie เลยก็ได้
Come now, we're VIPs.
เอาน่า เรามันแขก VIP นะ
You know, nothing says you've made it in life like a private helicopter.
ไม่มีอะไรบอกว่า ชีวิตเธอมาถึงจุดสูงสุดได้เท่ากับฮอส่วนตัวสักลำหรอกนะ
Then welcome aboard Air Luca, Flight 001.
ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบินแอร์ลูก้า 001 ท่านกัปตันลูก้ารายงานตัวครับผม
This is your captain, Luca, speaking. Fasten your safety belts, as this
กรุณารัด เข็มขัดไว้ เที่ยวบินนี้อาจมีการสั่นสะเทือนเล็กน้อย เดินทางสู่เกาะอะไรสักอย่าง โอเคลำดับก็ยังไม่แย่เท่าไหร่เว้ย เอาละครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เจอกันครับผม